กับสำนักงานปลัดกระทรวงผู้เป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศไทย
ในการเตรียมความพร้อม
ในการก้าว
เพื่อการพัฒนา
asean นักเรียนด้วยการส่งเสริมผู้เป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศไทยผู้เรียนในการก้าวสู่บุคลากรที่เกี่ยวข้องด้วยการส่งเสริมเกี่ยวกับผู้บริหารประเทศสมาชิก
และ
asean ผู้เรียนตระหนักและความบุคลากรที่เกี่ยวข้องรวมตัว
ได้มีข้อ
เป็นประชาคม asean
กับตลอด
ประเทศสมาชิก asean รู้และทักษะตระหนักถึง
ที่จำเป็นในการเป็น
พลเมือง asean อย่างมี
เป็นประชาคม asean
มีความสามารถมีความรู้และทักษะและศักยภาพ
ที่จำเป็นในการเป็น
asean อย่างมี
สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
มีความสามารถสำนักทางวิชาการและ
ศักยภาพการแข่งขันใน asean
12
และสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นหน่วยงาน
มอบหมายให้
ในการจัดอบรม
สัมมนา
การเพื่อเผยแพร่
การศึกษาที่1
เพื่อเผยแพร่ความรู้
และกทม
asean เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบประชาคมเศรษฐกิจ asean ภูมิภาคเพื่อเผย
ปีงบประมาณ
แพร่ความรู้เกี่ยวกับ 2555โดยเฉพาะ
ถึง ซึ่งการจัดงานในวันนี้
นับ asean ในภูมิภาคที่2
ในปีงบประมาณ
2554 โดยสำนักบริหารยุทธศาสตร์และบูรณาการ
ซึ่งการจัดงานในวันนี้ได้เชิญผู้บริหารที่
สองการดำเนินงาน
ครูผู้สอน
โดยสำนักบริหารยุทธศาสตร์
นักศึกษาและนักเรียนในสถานศึกษา
ที่สอน
ได้เชิญผู้บริหาร
สถานศึกษา
สายสามัญและสายอาชีพ
ครูผู้สอนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
นักศึกษาและนักเรียน
ในสถานศึกษาภาคเหนือตอนล่าง
ที่สอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
รวมปีมีทั้งหมด
สายสามัญและสายอาชีพ
จำนวน9จังหวัดทั้งภาครัฐ
ประกอบไปด้วย
เอกชนจังหวัดตาก
ในพื้นที่
พิษณุโลก
ภาคเหนือตอนล่าง
เพชรบูรณ์
สุโขทัย
มีทั้งหมด
1 และ 2จำนวน9จังหวัด
นครสวรรค์
ไปด้วย
พิจิตรจังหวัดตาก
และอุทัยธานี
พิษณุโลก
ซึ่งเป็นผู้บริหารการศึกษาจากอุตรดิตถ์กำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรและอุทัยธานี ซึ่งเป็นผู้บริหารการศึกษาจาก
ตามนโยบายของท่าน รัฐบาลครับถ้าท่านได้มีโอกาส ติดตามทั้งในชมจากทีวีหรือฟังจากวิทยุหรือได้อ่านตัวนโยบายของรัฐบาลจะเห็นได้ชัดว่า ใน วัตถุประสงค์3ประการ นะครับในวัตถุประสงค์3ประการของรัฐบาลนี้นะฮะ ประชาคม asean เป็น1ใน3นะครับนั่นคือแสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่ รัฐบาลให้ แก่ การจัดตั้งประชาคม asean ครับซึ่งประชาคม asean ก็ประกอบไปด้วยความร่วมมือ3ด้านในระหว่างประเทศ asean 10ประเทศนะครับ ได้แก่ทางด้านความมั่นคง ทางด้านสังคมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมและก็ทางด้านเศรษฐกิจซึ่งใน3ด้านนี้เนี่ยก็สามารถจะกล่าวได้เลยว่าด้านที่มีความหมายมากแล้วก็มีพัฒนาการ มากที่สุดจะได้เห็นได้ว่าท่านจะได้ยินการกล่าวถึงมากที่สุดก็คือทางด้านเศรษฐกิจที่เรียกว่าประชาคมเศรษฐกิจ asean นะครับตรงนี้เป็น ความคืบหน้าที่จะนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลง ทางภาคเศรษฐกิจแล้วก็ที่ภาคราชการก็มีหน้าที่ที่ไปช่วยเขาในการที่ทำให้เห็นโอกาสนั้นง่ายขึ้นคว้าโอกาสได้ง่ายขึ้นในขณะเดียวกันเตรียมพร้อมที่จะรับกับการแข่งขันได้ดีขึ้น นะมันเป็นความร่วมมือที่ต้องทำร่วมกัน เป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราจำเป็นที่จะต้อง พัฒนาประเทศไปเพื่อที่จะรองรับกับความเปลี่ยนแปลงอันนี้นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้ก็คือการพัฒนาในด้านของ บุคลากรในด้านของการศึกษา ผมจำได้ว่าเมื่อตอนที่ผมยังเด็กเนี่ยเวลาเราพูดถึงว่าสินค้าส่งออกของประเทศไทยเราก็จะพูดถึงข้าวไม้สัก ดีบุก เดี๋ยวนี้ลองไปดูสิครับมีใครพูดถึงดีบุกส่งออกกันบ้างสักเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าคนไทยไปทำดีบุก เหมืองแร่ดีบุกที่อินโดนีเซียนะฮะแล้วก็ส่งออกจากอินโดนีเซีย นะครับไม้สักนี่เกือบจะพูดได้ว่าต้องหายไปแล้ว นะฮะเดี๋ยวนี้เอาไปส่งออกไปที่แถบอินโดนีเซีย แล้วกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ต่างๆ เยอะแยะ นะครับ มันหมดยุคที่เราจะต้อง เศรษฐกิจที่จะโตโดย อาศัยการลงทุนมหาศาลสามารถเข้าไปทำเมืองแร่ได้ก็ไป ก็ได้ และสิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือว่าฝากความหวังไว้
พลิ้วลู่ลม
นะครับ
โบ
กับทาง
กสะบัด
ทุกท่านก็คือว่าเราช่วยกัน
ใต้หมู่ธงปลิวไสว
นะครับเพื่อให้ ประเทศ
สัญญาณแห่งสัญญาทั้งใจ
ความคิดอย่างนี้ก็ในฐานะที่เป็นผู้ประสานงาน
วันที่เรามาพบ
ได้รับมอบหมายจากทาง
กัน
รัฐบาล
asean เป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา
ประสานงานกับทางด้าน จาก
เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น
อาเซียน ได้ประสานร่วมมือกับทางกระทรวงศึกษาธิการ
หล่อล้อมจิตใจ
นะครับในการพัฒนา
ให้เป็นหนึ่งเดียว
ความ ขึ้นแล้วก็หวังว่าเราจะ
asean ยึดเหนี่ยวสัมพันธ์
เผยแพร่ความ ความร่วมมือ
ให้สังคมนี้
ทั้งหมดที่ ได้
มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมันคงก้าวไกล
อาเซียนเป็น ไปได้กว้างขวางยิ่งขึ้น และ ในการเตรียมพร้อม ที่จะรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา ก็นะครับ ก็ยังก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นผู้มาเข้าร่วมในการสัมมนา ได้ขอทุกท่านที่ได้กรุณามาร่วมความร่วมมือใน
Raise our flag
การสัมมนาครั้งนี้ที่ประเทศ
high, sky high, embrace pride in our heart.
เมื่อวันที่ตุลาคมที่
As we are bonded as one,
ผ่านมาเรา การนะอาเซียนประเทศที่ว่า
looking out to the world.
เพื่อ
For peace, our goal from the very start, and prosperity to
ประเทศ นั้นตั้งแต่ แรกนะ นะครับ ในการ
last.
ที่
We dare to dream,
เรียก ที่ ที่ได้ร่วมมือ
we care to share,
เพราะนั้นตั้งแต่ต้น
together for
นะครับก็ได้
ASEAN. We dare to dream, we care to share, for it's the way of
มอง ประเทศ นะ ว่า ต้องมีความร่วมมือ มากยิ่งขึ้น
ASEAN.
นะก็ต่อมาก็ มีแค่ ก่อตั้ง ก็คือ มีการศึกษา ก็ มีการ ร่วมในภายหลังนะฮะ ก็ asean ได้ เป็นประเทศที่3ที่ ก่อตั้ง
asean เป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา
ได้ต้องการได้ก่อตั้ง จัดตั้งสมาชิกประเทศตามนโยบายของกระทรวงศึกษา
เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น
โดย
หล่อล้อมจิตใจ
การ
ให้เป็นหนึ่งเดียว
ตั้งนะ ประเทศ asean
asean ยึดเหนี่ยวสัมพันธ์
ได้สัญลักษณ์
ให้สังคมนี้ ไม่แต่แบ่งปันเศรษฐกิจ
ข้าว มาเป็นสัญลักษณ์ของ asean
มันคงก้าวไกล
ว่าประเทศนั้น ข้าวเป็น
asean มันคงก้าวไกล
ที่ข้าว ที่ชาวนาเป็น สัญลักษณ์สำคัญของประเทศอันนี้ จริงๆแล้ว
ในส่วนของกรมเจรจา อันนี้มันทำพอสมควรแต่ถ้าพูดถึงว่าลงไปในโรงเรียนเนี่ยศึกษาจะตอบได้ ค่อนข้างรายละเอียดแต่ถ้ามิติของกรมเจรจา
คือในแง่ของการคล้ายๆกับว่าจะเผยแพร่ความรู้พวกนี้นะครับขณะนี้เราก็ร่วมมือนะเนี่ยร่วมมือกับกระทรวงศึกษาพยายามที่จะกระจายข้อมูลและกระตุ้นให้เกิดการ มากขึ้น สามารถที่จะ
ก็คงจะพอได้ข้อมูลบางส่วนแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะดิฉันก็อยากจะขอว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไร ท่านไหนทราบยกมือเลยค่ะโอ้ดีมากเลย
เป็นรวงข้าว10 มัดซึ่งแทนประเทศกลุ่มสมาชิก asean ทั้งหมดค่ะ
ถูกไหมคะอาจารย์ ถูกนะคะแล้วในส่วนของสีล่ะคะอาจารย์มีกี่สีคะที่อาจารย์เห็น
บริสุทธิ์ สีน้ำเงินลืมละ
โอเคสีน้ำเงินท่านอื่นมีใครทราบไหมคะ มีใครทราบไหมคะสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพ
ทีนี้เนี่ยทาง วิทยากรก็อยากจะขอแนะนำนะคะพี่เลี้ยงนิดนึงนะคะตัวฉันเองชื่อมัทุมนแคทเธอรีนชักนะคะเป็นนักวิชาการอิสระนะคะเป็นนักฝึกอบรม สำหรับวันนี้เราก็จะมีพี่เลี้ยงซึ่งมาจากสพม.แล้วก็สพป.นะคะของพิจิตรนะคะแล้วก็ท่านก็ได้กรุณามาช่วยนะคะประมาณ10กว่าท่านนะคะรวมทั้งสวยเขต2ด้วยนะคะท่านจะอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ด้านหลังด้วยขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะ
We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. ลองร้องกับเพลงนะครับ ทุกคนยืนขึ้นครับ ยืนตรงครับ เดี๋ยวขอไม่ครับ ฟังดูก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่ลองฟังดูก่อน
สัญญาณ สัญญาทั้งใจ วันที่เรา asean หนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว asean ยึดเหนี่ยวสัมพันธ์
ขอบคุณครับผมให้
ให้สังคมนี้ มีแต่แบ่งปัน
เดี๋ยวช่วงนี้
เศรษฐกิจ
เดี๋ยวพี่ๆแต่ละกลุ่ม
มันคงก้าวไกล
หลังจากที่เรามีการเตรียมการนะคะเพื่อที่จะ ให้มี2 วันกับน้องๆกับคุณครูกับผู้บริหาร
Raise our flag high, sky high,
เกี่ยวกับเรื่องของการ
embrace the pride in our heart.
เตรียมประชาคม asean นะคะทั้งคณะวิทยากรทีมงานจาก สำนักยุทธศาสตร์
ASEAN, we bond as one,
และจากเขตพื้นที่และผู้ที่มีส่วนร่วมในการ
looking out to the world.
จัดกิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมนี้
For peace our goal from the very start,
กับท่านนะคะโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนและผลงาน
and prosperity to last.
ที่ประทับใจมากจากครูนักเรียนก็จะบอกว่าป้าจะตามไปดูที่โรงเรียนด้วยนะ
We dare to dream, we care to share,
คะ เดี๋ยวเราก็จะนำตรงนี้เนี่ยนำรายงานกับท่านผู้อำนวยการเพื่อว่าน้องๆใน2 วันนี้เข้ามาสร้างเครือข่ายกัน
together for ASEAN. We dare to dream, we care to cherish the way of
นะเข้ามา เตรียมตัว ที่จะ ทำให้ประเทศไทยและเยาวชนไทยอื่นๆนะคะพร้อมต่อการเปิดเป็นประชาคม
ASEAN.
asean เปิดเป็นเขตเศรษฐกิจการค้าเสรีนะคะซึ่งเว็บไซต์ของกระทรวงต่างประเทศเว็บไซต์ของกรมพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์กรมเจรจานะคะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจนะคะประชาคมเศรษฐกิจนั้นว่าไปแล้วเนี่ยจะมีผลต่อ
asean หนึ่งดังที่เราปรารถนา
น้องๆนักเรียนเนี่ยมากอันเนื่องมาจากว่า
เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น
การทำงาน ระหว่างกันนะคะจะมีการ
หล่อล้อมจิตใจ
ทำคุณภาพมาตรฐาน
ให้เป็นหนึ่งเดียว asean ยึด
ทั้งการศึกษา ทั้งคุณภาพคนเนี่ย
เหนี่ยวสัมพันธ์
จะต้อง ติดต่อแล้วก็ต้องบอกว่า
ให้สังคมนี้
ถ้าจะเป็นวิชาชีพที่ asean เขาตกลงร่วมกันภาษาอังกฤษจะเป็นภาษาสื่อสารสำคัญ
มีแต่แบ่งปัน เศรษฐกิจ มันคงก้าวไกล
แต่คุณครูอยากจะฝากนิดนึงนะคะว่า
หล่อล้อมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว asean ยึดเหนี่ยวสัมพันธ์
จะทำให้ภาษาอังกฤษเนี่ยมีความสำคัญได้ภาษาไทยเนี่ย ต้องชัดเจและครอบครัว
ให้สังคมนี้
นะคะ ถ้าภาษาชาติของเราเนี่ย
ฝัน
เรายังอ่านไม่ชัดยังพูดไม่ชัดเนี่ย
ก้าวไกล
เราก็จะไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับคนอื่นๆเนี่ยยากเพราะว่าเวทีของประชาคม asean เนี่ยเป็นเวทีของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม นะคะเราเด็กของเราก็จะต้องถูกถามว่าประเทศไทยภาษาไทยเป็นยังไง มีรากกำเนิดมาจากไหน วัฒนธรรมของไทยภาษาเวียดนามเนี่ยเขาใช้ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นจุดเพราะฉะนั้นเด็กเวียดนามจะเรียนภาษาอังกฤษได้ง่ายกว่าของเรานะคะเพราะว่าเขามี ให้กับเพื่อนๆของเราบอกกับพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องของ asean แล้วก็ขอให้ ว่าท่านผู้อำนวยการคุณครูเนี่ยก็มีหน้าที่สำคัญที่จะสนับสนุนส่งเสริมว่าถ้าพวกเรา ปีนี้ อย่างน้อยก็ต้องเก็บตกภาษาของบ้านภาษาเราภาษาไทยวัฒนธรรมไทยเพราะเราเหลืออีก3 ปีที่จะต้องเรียนภาษาอังกฤษถ้าเมื่อวานนี้ใครฟังท่านรอง สมเกียรติของกรมเจรจาพูดว่าแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ไม่พอเราต้องมีภาษา asean อื่นๆเหมือนกัน เยอะเหลือเกินนะคะ มหาวิทยาลัยเวียนนาก็บอกว่าถ้าภาษาที่หนึ่งเข้มแข็งแล้วภาษาที่สองจะง่ายขึ้นและเมื่อได้ภาษาที่สองภาษาที่สามจะจิ๊บจิ๊บ พยายาม